นี่ก็โทนี่ก็พลังเหลือเฟือมากเพราะว่า
ต่อ ค่ะ
จากที่ได้คุยกับน้องก็บอกน้องก็คือเรียนโฆษณามา
อืม
เรียนมาต้องนานอยู่ดีวันหนึ่งเกิดไม่หลอกฉันไม่ชอบแล้วฉันยังมีพลังเหลือเฟือฉันไปเป็นสไตลิสต์
ค่ะ
ตัดผมฮะเหรอนี่แกบ้า
เออ
คือบ้าคือเหมือนบ้าพลังเนี่ยแล้วก็คือวันหนึ่งเขาอยากทำโน่นทำนี่เต็มไปหมดเลยที่รู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนของวัยรุ่นที่ดีที่รู้สึกว่า ยังมีพลังเหลือเฟือแต่ไม่รู้ว่าจะเอาพลังไปใช้ทางไหนกัน
อ่า ต้องมาดูกันว่าจะแสดงออกทางไหนนะคะทีนี้มาคุยโทนี่ก่อนก็ได้ครับ
ก่อน ก็ตอนแรกได้คุยกับพี่ออฟกับพี่เอมี่อะครับก็
ค่ะ
คือพี่ออฟก็จะเล่าเรื่องให้ฟังว่ามันจะเป็นอะไรยังไงคือเราก็สนใจตั้งแต่ตอนแรกเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วแบบ อะไรที่แบบ คือ vision ของพี่ออฟเราสนใจอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากมีส่วนร่วมกับอะไรที่มัน ท้าทาย
อืมแล้วปกติเต้นเก่งเหมือนในหนังไหมคะหรือว่าต้องเรียนใหม่หมด
ไม่เคยเต้นเลย
ไม่เคยเต้นเลยค่ะ
เขาเป็นช่างตัดผมค่ะพี่แนน
เออสไตลิสต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหคราวนี้นี่ใครที่แบบโทนี่จับผมให้อยู่นี่ต้องแบบ
เต้นไปตัดไปแม่
move ตามด้วยนะคะคุณขาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยเหรอคะโอ้โหสุดยอดเนาะ
ใช่ครับ
โดนหลอกมาเหมือนกัน
โดนหลอกมาอีกแล้ว
ถ้าเกิดเราเห็นที่ข้างหน้ามันจะมีไอ้จอทีวีมอนิเตอร์คลิปจะเห็นอันนั้นคือเบื้องหลังของเขาเองที่แบบว่าเราก็เก็บไปเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเต้นไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หัดมา5
เออ
เดือนแล้วก็ค่อยๆถ่ายเข้าไปก็จะเห็นเขาเบื้อง้หลัง
โอ
6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่า
ครึ่งปีกว่านะคะมาถึงสาวสวยของเราบ้างเมื่อกี้ลีลา เย้ายวนใจอาต้อยยก
ไปวันนี่คุณต้องบอก2 ชั่วโมงนะแต่ว่าพอเห็นชั่วโมงหนึ่งแกบอกอากลับไปบ้านเลย เพราะมันชักจะเดินไม่ไหวแล้วก็ได้วันละชั่วโมงแล้วอาจจะได้วันละชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
โอ้วันละชั่วโมงแล้วนานไหมคะ
ก็
เป็นระยะเวลา
สัก
3 เดือนมาก
ประมาณนั้นนะสัก10
ประมาณ3 เดือนครับ
อ่า
ค่ะแสดงว่าอาต้อยมีพื้นฐานนะสิเพราะเมื่อกี้โทนี่บอกของโทนี่6 เดือนนะจ๊ะอาต้อย3 เดือนนะจ๊ะ
เคย
อ่า
คือตอนที่เราเพลงเคยเซิร์ฟนะ คือไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าก็
<laughs>
ยังพอเซิร์ฟได้
ไม่ค่ะเพราะอาต้อยเนี่ยทรงพลังใช่ไหมคะพลังเยอะอ่าแล้วโทนี่กับน้องเพชรล่ะคะ
ของผมก็ซ้อมนานครับซ้อมนานเพราะว่าการเต้น
ค่ะ
B-boy มันใช้กำลังแขนกำลัง ร่างกายเยอะ
ค่ะ
ครับแรกๆก็คือแทบไม่ได้ทำท่าอะไรเลยก็จะมีแค่วิดพื้นซิทอัพอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพื่อแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็หลังๆก็จะเริ่มแบบทำท่ายากขึ้นยากขึ้น
อืม
นานเลย
ท่าที่ยากที่สุดที่เขาสอนแล้วเราต้องทำคือท่าอะไรคะ
พวกท่า power move พวกท่าแฟลร์อะไรเงี้ยครับท่าที่แบบ
ค่ะ เคลื่อนไหวใช่ไหมคะเคลื่อนไหวไปด้วยเต้นไปด้วยเนาะเก่งเนาะ
เราต้องคอยบอกนะครับบอกว่าเฮ้ยการ
ค่ะ
B-boy มันต้องวิดพื้นอะไรอย่างเงี้ยโทนี่จะวิดก็วิดไปไม่ได้ว่าแต่อย่ากล้ามปูไม่เอา
ค่ะ เออนั่นน่ะสิกว่าจะจบหนังนี่โทนี่เดินวาก้าเลยอ่ะ
กล้ามเดินแบบไหวหมดกัน
ไม่ไหวนะไม่ได้ขอเพลงนี้ขอเพลงนี้เอาไว้แบบนี้นะคะ
เอาสักหน่อย
เพราะมันยากมากแต่เราเคลื่อนไหวเร็วก็เร็ว
ค่ะ ค่ะ
ผมเรียกแต่หยุดก็หยุดคือหยุดกลางอากาศก็ได้ผมว่านี่เขาเก่งกันมากเลย
ค่ะ
นั่นแหละต้องชมตรงนี้
ใช่ เดี๋ยวถามสาวคนนี้ก่อนน้อง
เรื่องการเต้นอะไรเงี้ยครับอย่างที่เต้นที่รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดินนะ
ค่ะ
โหอันนั้นคือแบบหลายอย่างอะทั้งแบบเวลากระชับทั้งแบบว่าเราต้องรีบทั้งแบบ เวลาซ้อมเรามีน้อยแล้วเราต้องมาลงสถานที่เลยแล้วก็มีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็สนุกไปอีกแบบครับ
ค่ะ
ตอนแรกพี่นี่ก็ยังประทับใจฉากที่อาต้อยขับแอสตันมาตินพาพวกเราเบี่ยงไปเบี่ยงมาที่ไหนได้นั้นร้องก่อนต้อยเบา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 
อือหือ ฉากนั้นจะมีกล้องติดอยู่ข้างๆรถด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบระวังกล้องด้วยแล้วก็แบบ
เออ ค่ะ เออ
นั่งระวังข้างหน้าด้วยแบบ
คืออาต้อยเนี่ยอาต้อยจริงก็คือถ้าเกิดผมประทับใจว่าอาต้อยเนี่ยเป็น
มีไหมล่ะคะคนนี้
พี่ใหญ่ก็มีค่ะของโทนี่มีแต่ว่าโทนี่เนี่ยเราเก็บไว้ก่อน
อ่า
เราต้องให้รุ่นใหญ่ๆเข้าไปก่อน
ค่ะ
ก็คือเพลงโทนี่ร้องก็มี
พูดให้ดีๆนะ
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่เข้าไปนะ
รุ่นใหญ่เขา on air ไปก่อน
เวิร์กผิดเวิร์กผิดเออให้เขา premiere ไปก่อน
on air ไปก่อน premiere ไปก่อนแล้วก็ของโทนี่ก็มีแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆเหมือนกันคืออย่างของต้อยก็มีเซอร์ไพรส์อะไรของโทนี่ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ อ่า มีสรุปว่าเดี๋ยวมีของโทนี่แน่นอน
มีค่ะก็เป็นช่วงต่อไป
ค่ะติดตามกันต่อไปกันละกันนะคะอ่ะทราบรายละเอียดกันไปเรียบร้อยทั้งหนังแล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Big Boy ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทำให้ทุกหัวใจของทุกคนนั้นเต้นเป็นจังหวะที่สนุกสนานแล้วก็เปี่ยมไปด้วยพลังอันล้นเหลือด้วยนะคะสุดท้ายนี้คงจะให้ใครสักคนเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์กับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนหนังทั้งประเทศเชิญเลยค่ะ